ตอนนี้ เร็วเร็วมาเล่นโกโกวา
พี่มาเล่นชักไคเยอร์
ชักเขยอ
พี่มาขับฉันพี่มาอยู่กับฉันนี่
โอเคเร็ว
มาเนียนี้ให้แล้วนะไปพี่ไปเริ่ม
โอ้ไปอุ้ย
ทำไมเธอไม่มาอยู่กับฉันล่ะฉันไม่มีแรงไปอยู่กับน้องน้องไม่มีแรง
โอเคได้ฉันจะชนมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย
ไอพี่เป็นคนถ่ายพี่ถ่าย
ได้
ทุกคนเราจะมาชักเขยอกับน้องกัน
เธอกูมายาด้วย
ทุกคน ดึงไม่ไหวเลยทุกคน
เธอร้องเพลงนี่ด้วยนะกูมายากูมายาอะไรอะ
โกมายะโกมายะ กอกกอกกอก อยู่หูใครกันนะ
อยู่คู่ใครกันนะ ฉันเพื่อนเธอในนะ
ฉันเพื่อนเธอไงล่ะ เข้ามาได้เลยจ้า
เข้ามาได้เลยจ้ะ โอ้เพื่อนเอ๋ยโอ้เพื่อนเราก็เอิญ
เอาเฮ้ย
ดูเดดูดีเป็นไร
ก็พี่นิวว่าฝีลากมันไปอ่ะ
โอ้โห อะไรดิเลน นี่ดูคลิปมันของมันนะ คลิปของมันนะ
ทุกคนงูทุกคนเจองู
เจองู
เจองูทุกคน
ไหนงู
งูเขียวหางไหม เจองู
แล้วก็ เธอกระโดดเชือกอะ กระโดดเชือกเดี๋ยวฉันจะกระโดดเชือกนะ
เอามา
เอาต่ำๆหน่อยได้ไหม
เอามา เอาของตำรวจมา ใครเป็นโจรเนี่ยพี่นิวเป็นโจรละกันพี่เป็นอะไร
ฉันเป็นโจร เหมือนกัน
พี่เป็นโจรพี่นิวก็เป็นโจรนี่ลินมานี่ก่อน
พี่เรียนเป็นตำรวจ
นี่ลินมานับ1 ถึง 10ก่อน
ยังไม่ได้รับเลยดูดูดิ
มานับ นับ ยืนอยู่ที่เดิมนับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22
โอ้
29 30หาแล้วนะ เฮ้ยนู่นไปหาโจรก่อนเร็วให้ไปหาตำรวจเร็ว พี่เธอไปหาตำรวจก่อน ไปบังหน้าตำรวจไว้โทรศัพท์
กูไม่ยากูไม่ยา เฮ้ยกูไม่ยามันมาเฮ้ย กูไม่ยามันมา มันมาหา เฮ้ย ไปเร็ว ตอนนี้
มีตำรวจแล้ว
ลองส่องดูในรถคันนี้กันดูนะ
เฮ้ย
คือแบบมืดมาก ไหน
เดี๋ยวเราจะไปจับเชือกแล้วก็กระชากเลยนะเชื่อปะไป
อ่ะ ได้
ค่อยๆย่อง
จับเชือก
แกอยู่ตรงนี้แกเป็นคนถ่าย
ได้ตาช่าง ตากล้องเนี่ย เฮ้ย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  มันพังรถมันจะพังรถเรา จะพังรถเรา
ดึงไว้ทีแล้ว
ดึง
อย่าเราเจ็บท้อง อาทีอะดึงท้องใหญ่แล้ว
ฮะ อะไร ตอนนี้
ยาย พี่ทำหนูเจ็บท้องอ่ะ
ฮะ
ยายพี่ทำหนู
ฮะยัง เธอไปโกโกวาเล่นโกโกวากัน เธอไปโกโกวาเดี๋ยวฉันจะเป็นผู้เล่นได้ไหม
เชือกขับพันคอพอแล้วเนี่ย
เธอ A E I O U เล่น E I O U นะ
อะดิ
แล้วเธอก็ต้องเพลงว่าโกโกวาโกจีเบียนเสดาอะไรอะ ฉันเธอไปโกโกวาเดี๋ยวฉันจะไปยืน
ต้องรอตั้งนาน
ไปเลย
ไม่รอเดินเลย
จะวิ่งตามฉันมาทำไมน้องคนนั้นน่ะ
รอของ
ตอนนี้
เธอแล้วหนูก็ต้องรอ
เร็วเธอไปโกโกวาเดี๋ยวฉันจะยืนตรงนู้น เธอไปโกโกวาตรงนู้นเดี๋ยวฉันยืนตรงนี้ ไม่ใช่ ห้าม ลงสเก็ตบอร์ด ลงสเก็ตบอร์ดลงสเก็ต เฮ้ย
ไปเถอะขึ้นบอก4 5 6จิ้งจกยัดใส่เอาเชือกไปด้วย
โอเค นี่ขนเชือกไป
พี่เธอจูงเชือกไปเดี๋ยวฉันไอ้นี่เดี๋ยวฉันจับเร็วจูงฉันไป
ได้
ไม่ต้องเอาไปแล้ว ไปเลยจูงไป พาฉันขึ้นไป
ตอนนี้เราจะกำลังจะขึ้นไปนะ
ปิดคลิปยัง
ยังไม่ปิดอ่ะ ช่องเราจะได้ดังอ่ะ สวัสดีครับผมชื่อพีรพลนะตอนนี้อยู่ชั้นป .5/5 ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอุสาวดีสุดจริตจันทร์นะคะ หนูอยู่ชั้นม.1/4 ค่ะ ตอบอย่างความมั่นใจนะคะ
ใช่มั่นใจครับตอนนี้
สวัสดีครับน้องๆ
ใช่
สวัสดีครับสุดหล่อมีอะไร
มีหล่อต่อยฟันหล่อมาพอพันผุคือจอดที่เธอบอกสุมุนาไปอุดสันผุมาครับไปรถอะไรอ่ะรถอะไร
รถแรงไงไม่เคยเห็นเหรอรถอะไรอ่ะก็รถแรงไง
รถแรง เราพูดกับ แต่ลองพูดคำว่ารถเด็กชายติน
ยายหนูเป็นเด็กดีหนูต้องกินข้าว หนูเป็นเด็กดีนะหนูกินข้าว
นิวลองพูดคำว่ารถเด็กชายติน
รถเด็กชายตินนะครับ
เราพูดคำว่ารถเด็กชายตินควันดำดังๆให้บ้านมุนาระเบิดเลยโบ้งระเบิดเลย ไปแล้วไป กลับบ้านไม่ได้เหรอไป
ยายหนูหายร้อนแล้วเวลาไฟโดนหนูก็หายร้อน
ไป
ไก่ทอด
เร็วไปคลิปปิดคลิปตอนนี้เราก็จะใกล้จะปิดคลิปแล้วนะแล้วก็นิวบอก
ไก่ทอด KFC มาดูดิ
ว่าจริงเหรอ ไก่ทอด KFC
ถอยถอยถอย
ตอนนี้นิวก็บอกว่าอยากต้อง เราก็บอกว่าต้องปิดคลิปแล้วนะ
พี่กลับบ้านใช่เราต้องปิดคลิปแล้วทุกคน
โอเคก็ไปปิดคลิปแล้วนะ
พูดเดี๋ยวฟังไหมกลับบ้าน
ฟัง โอ้โห
ไปส่ง ไปส่งทุกคนแค่นี้บ๊ายบายไปฉันจะไปส่งแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย ได้
ไปเดี๋ยว
ไว้เจอกัน
เอ้ยจะเป็นลมช่วยด้วย
ไว้เจอกันนะสวัสดีครับ
หาน้ำแดงให้กินอ่ะ
ไว้เจอกัน
โอ๊ย
สวัสดีครับไว้เจอกันนะครับ
โอ๊ย
ไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
โอ๊ย ตายแล้ว
แล้วก็เราปิดคลิปกันแล้วสวัสดีครับ ไป
ถือเลยถือเลยรู้สึกจะเป็นลมอีกแล้ว
ปิดคลิป ตอนนี้นี่กำลัง นี่
เฮ้ยกินหลอดผิด
นี่ลินกินเหล้าอ่ะนี่ลินกำลังกินอะไร ตอนนี้
เฮ้ย เป็นลมอีกแล้วพี่ไปพี่กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านมือฉันเย็นไหม
ไป นิว เย็นเย็นนิว
โอ๊ยจะเป็นลมอ่ะ
เอาเชือก
หนูจะไปส่งทีที่บ้าน
โอเคเราจะปิดคลิปกันแล้ว
โยโยโย โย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 
ใช่
โย
อ่ะลินนิวไปถึงเวลากลับบ้านกัน ตอนนี้เราเปิดไฟฉาย
พี่ พี่โคกีโก โห
โอ้โห โอ้โห ลมออกมาเลย
พี่แค่นี้กลับบ้านเลย
โอเคนะ ปิดคลิปแล้ว สวัสดีครับ